สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเจาะกระเป๋าข้างนะครับ กระเป๋าเฉียงนะครับผมนี่เราเย็บเป็นถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะ ผ้ารองจะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นผ้ากระเป๋าอย่างเดียวนะครับเนี่ย แล้วเราก็มาวาง หน้าประกบแบบนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ริมมาติดฝั่งนี้นะครับริมอยู่ต้องอยู่ฝั่งนี้นะ บางช่างเขาก็จะใช้ผ้าในตัวทำริมเลยนะครับเขาจะพับแบบนี้เลยนะครับ แต่ของผมนี่จะใส่ริมต่างหากนะครับ แล้วก็เย็บลงมาถึง ตรงปากกระเป๋าตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ขีบ ลงมาถึงตะเข็บข้างนะครับ ตรงนี้ตัดทิ้งได้เลย นะครับ เสร็จเราก็เย็บริมประมาณ1 ตีนพีนะครับกระเป๋าข้าง นะครับ พอเย็บริมเสร็จ แล้วเราก็เปิด มาเย็บ ตรงนี้ติดกับผ้ากระเป๋า ประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็มา ยึดกันลุ่ยตรงนี้นะครับผ้ากระเป๋าเราก็ตัดทิ้งได้ ตรงนี้พับกันลุ่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มายึดกระเป๋า ไล่ผ้าออกเรียบๆนะครับอย่าให้ผ้าเหลือนะ แล้วก็ตรงนี้ผ้ายืดเราก็ใช้กระดาษแข็งรองตีนพีด้วยนะครับ ด้านบนนี้ยึดลงมาประมาณ1 นิ้วนะครับด้านบน นี่ครับกระเป๋าข้างเสร็จแล้วหนึ่งข้าง อีกวิธีหนึ่งนะครับนี่อันนี้เรายังไม่เย็บเป็นถุงนะเนี่ย เราเย็บไว้แค่นี้นะครับผมแล้วเราก็คว่ำลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาผ้า มารองแบบนี้ ผ้าริมก็ทำเหมือนกันวางฝั่งนี้นะครับนี่ แล้วก็ตัดทิ้งเหมือนกันคลิปลงมาถึงตะเข็บข้าง แล้วก็ตัดทิ้ง นะครับแบบนี้ แล้วเรา ตอนเย็บริมให้เราเย็บลงนะครับ ตอนติดริมเนี่ยเราติดขึ้นไม่ได้ แต่ตอนเย็บริมเนี่ยเราต้องเย็บลง ไม่งั้นปากกระเป๋ามันจะบิดนะครับ เสร็จแล้วก็มาเย็บตรงนี้ติดผ้ากระเป๋าเหมือนกัน นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บเป็นถุงนะครับผม แต่ผมว่าเราเย็บเป็นถุงเสร็จ จะง่ายกว่านะ นะครับขั้นตอนเหมือนกัน แล้วก็มาเย็บกัดลุยตรงนี้ ตรงนี้เราก็ใส่ผ้ายึด ผ้ายึดเราก็สอดเข้าไปด้านล่างแบบนี้เลยนะครับผ้ายึด กระเป๋านี่ควรจะใส่นะครับผม บางช่างก็จะบอกว่าไม่ต้องใส่นะครับ แต่สำหรับผมไม่ใส่ดีกว่าดีที่สุดนะครับ ผ้ายืดนะครับเราก็ใส่กระดาษแข็งมารองตีมที่ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้ว ครับ สำหรับผมนะ ผมคิดว่าวิธีที่ทำเป็นถุงอะเจาะง่ายกว่า แล้วก็เร็วกว่าด้วยนะครับผม โอเคนะครับ วิธีเจาะกระเป๋าข้างครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ